สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ สวัสดีเด็กแก๊ง TGAT สองทุกคนเลยนะวันนี้เราก็ขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องของการพับกล่อง นะครูลอง ให้หนูลองทำโจทย์กันห้าข้อนะครับวันนี้ มี ทำเต็มหนึ่งคนเอ่อทำเกือบเต็มหนึ่งคนนะครับ ก็ถือว่า มีคนที่มีทักษะเรื่อง การพับกล่องอยู่ในกลุ่มของเรานะคราวนี้เด็กๆที่ยังไม่ได้ทำนะครับ อ่าครูขอให้หนูลองทำดูก่อนเนาะ ถ้าหนูทำเสร็จแล้วนะก็ค่อยมาดู วิธีเฉลยนะฮะวิธีเฉลยที่ครูกำลัง ทำให้อยู่เนี่ยนะฮะเพราะว่า เอ่อ การที่เราจะหัดเรื่องพวกนี้นะฮะ ผิดไม่เป็นไร เนาะคือบางคนบอกโหหนูทำไม่ได้เลยค่ะครูสักข้อทำไม่ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะฮะแต่หนูได้ลองทำหรือยังถ้าหนูทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำ ตีมือแตกตีมือแตกเลยนะเออถ้าทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำตีมือแตกเลยนะคะ เพราะหนูจะมาดูครูเฉลยแล้วทำตามครูเฉลย มันก็ได้แต่จะไม่ได้ฝึกตัวเอง ถ้าหนูลองทำแล้วมันผิดแล้วหนูมาดูครูเฉลยหนูจะรู้ว่าหนูทำผิดตรงไหน ถูกไหมคะ นั่นจะทำให้หนูสามารถพัฒนาทักษะได้มากขึ้น นะฉะนั้นลองทำดูก่อนนะฮะใครไม่ได้ทำ นะฮะหยุดคลิปแล้วทำก่อนเลย นะแล้วค่อยมาดูเฉลยว่า เฉลยอย่างไรนะ อ่ะสำหรับคนที่ทำแล้วมาดูเฉลยกันต่อนะฮะ อ่ะรูปนี้ไม่ยากเนาะรูปนี้คนที่ทำ ถูกเยอะกว่าไม่ถูก มีคนทำคือในบรรดาคนที่ส่งมาเนี่ยนะฮะข้อนี้ส่วนใหญ่คนจะทำถูก นะมันคือรูปทรงอะไรลูกดาวกระจายใช่ไหม อ่ามันคือรูปทรงดาวกระจายแน่นอนนะฮะการที่เราจะพับกล่องได้เนี่ยมันต้องมีด้านห้าด้านเออนะฉะนั้นนะครูลองสมมุติชื่อด้านก่อนฮะ อ่าครูลองสมมุติชื่อด้านนะสมมติครูบอกว่าให้ ด้าน ด้านนี้เป็นหนึ่งอ่าเอาใหม่เอาใหม่อันหนึ่งทั้งหมดเลยว่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า เฮ้ยแล้วหกไปไหนล่ะเออหกไปไหนฮะหกก็คือไอ้ตัวที่เป็นอะไรคะลูกหกก็คือตัวที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ถูกไหมเป็นหกนะ ฉะนั้นหนูดูสิคะหกมันมีกี่อันคะหกมันมี หกอันเออไม่ใช่หกมันมีสี่อัน ฉะนั้นแปลว่าสามเหลี่ยมหนึ่งรูปนะสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยมันจะแทนเนื้อที่เท่าไหร่คะลูก สามเหลี่ยมหนึ่งรูปก็จะแทนเนื้อที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของด้าน ถูกไหม นะฮะสามเหลี่ยมหนึ่งรูปจะแทนเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของด้าน โอเค ฉะนั้นพอเราเอาสามเหลี่ยมสี่รูปมารวมกันก็จะได้ด้านหนึ่งด้านไงถูกไหมนะฮะโอเคนะ แต่มันมีสามเหลี่ยมสองสีนะสามเหลี่ยมในรูปคือสีดำแต่ของครูเป็นสีน้ำเงินนะฮะ กับสามเหลี่ยมที่ไม่มีสี เวลาเราจะมาประกบเป็นกล่องเออเราจะประกบยังไงหลักการที่ครูสอนไปนะฮะเด็กๆได้ดูหรือยัง แน่นอนเราต้องหาด้านเลยลูกหาด้านตูดของกล่องก่อนนะฮะด้านตูดของกล่องจะเป็นด้านที่ ด้านที่เท่าไหร่ เอออ่าจำได้ไหมลูกด้านที่สองเพราะว่าอะไรฮะเพราะด้านที่สองเป็นด้านที่มีด้านอื่นมา ต่อเนื่องกับมันมากที่สุดเลยเรียกว่าด้านประชิดนะฮะ ตูดกล่องสองเนี่ยนะฮะมีทั้งหนึ่ง มีทั้งสี่มีทั้งสามมีทั้งห้ามาติดเลยเออฉะนั้นมัน ติดทุกด้านเลย ไม่มีอะไรที่มันจะมาติดมากกว่าสี่แล้วถูกไหมเออเพราะว่าด้านของกล่องเนี่ยนะฮะ มันมีแค่สี่ด้านเนอะแล้วมันมีด้านอื่นมาติดครบทุกด้านเลยแปลว่าอีกสองนี้ชนะเลิศนะฮะสองต้องเป็นตูดกล่องแน่นอนนะฮะ พอสองเป็นตูดกล่องเราก็จะต้องหาด้านตรงข้ามใช่ไหมหาด้านตรงข้ามนะฮะ ฉะนั้นด้านตรงข้ามที่เราหาไปทำไมเราหาด้านตรงข้ามเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นมันพร้อมกัน ฉะนั้นเราดูนะฮะถ้า เราเห็นอะไรคะลูก เปลี่ยนสีก่อนเนาะ ถ้าเรามองเห็นอ่ะมองเห็นสี่ ก็จะมองไม่เห็นห้า เห็นฮะ เออ ถ้าเห็นสี่ ไม่เห็นห้า เพราะด้านตรงข้ามเราจะมองเห็นเป็นไงลูกไม่พร้อมกัน เนาะ และถ้าเห็นอะไรลูก ถ้าเห็นสาม ก็จะไม่เห็นหนึ่ง เห็นนะ ก็ไม่เห็นหนึ่งเพราะมันตรงข้ามกัน นะฮะ ถ้าเห็นสองล่ะ เออนะมันตรงข้ามกันแล้วลูก สองก็ตรงข้ามกับสามเหลี่ยมสี่อันก็คือหกถูกไหมลูก อ่าไม่เห็นหก โอเค อ่าเราหาด้านตรงข้ามไม่ได้นะฮะ พอหาด้านตรงข้ามให้ได้เออเรามาดูนะฮะ เขาหาว่ารูปคลี่เนี่ยถ้าเกิดประกอบเป็นกล่องแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับ choice ข้อไหนบ้าง นะแล้วแต่ความถนัดของเด็กเด็กบางคนถนัด หารูปที่ถูกต้องเด็กบางคนถนัดหารูปที่ตัดทิ้งใช่ไหมฮะหารูปที่ตัดทิ้งอ่ะอย่างข้อแรกเลยนะฮะ หรือหนูจะใช้ประกอบกันก็ได้เออแต่อย่างแรกเลยคืออะไรครับลูก หนูดูนะฮะ รูปไหนที่เราควรจะตัดทิ้ง เนี่ยในเนี้ยรูปไหนที่เราควรจะตัดทิ้ง รูปที่สี่ถูกไหม เพราะสามเหลี่ยมหนึ่งอันนะสามเหลี่ยมเบอร์หกเนี่ยหนึ่งอันมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ฉะนั้นในรูปที่ยังไม่ได้เป็นกล่องเนี่ยมันมีสามเหลี่ยมอยู่สองอัน ก็แปลว่าหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่มันจะได้แค่ครึ่งเดียวนะมันก็เป็นหนึ่งส่วนสองไงนะฮะจากนั้น อี สี่เนี่ยมึงเอาทึบที่ไหนมาเต็มกล่องสี่ตัดทิ้งนะพอสี่ตัดทิ้ง choice ที่เหลือหนูก็คือข้อ A แล้วก็ข้อ C ถูกไหมถูกไหม A กับ C เออนะฮะเพราะมันมีหนึ่งกับสองกับสองกับสามอะอะไรที่มีสี่เราตัดทิ้งอยู่แล้วใช่ไหมฮะ B กับ D เนี่ยตัดทิ้งเลยนะฮะคราวนี้พอมันเป็นหนึ่งกับสองกับสองกับสามนะฮะหนูจะต้องไปดูรูปสองไหมลูกไม่ต้องดูรูปสองมันต้องถูกอยู่แล้วใช่ไหมหนูก็ไปเลือกว่าหนูจะไปดูรูปที่หนึ่งหรือหนูจะไปดูรูปที่เท่าไหร่หนูจะไปดูรูปที่สามนะฮะอ่ะสมมุติเราดูรูปที่หนึ่งนะฮะรูปที่หนึ่งหนูจะเห็นว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมันเกินถูกไหมมองเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะฮะไอ้แนวทึบเนี่ยนะฮะแนวทึบเนี่ยด้านบนเนี่ยอ่ะเด็กอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวครูพยายามทำไงฮะเฮ้ยทำมันเอียงได้ด้วยวะเชดเราจะกลับไงฮะเนี่ยเออกลับได้ด้วยนะฮะขยายขยายได้ไหมขยายไม่ได้อ่ะอ้าวยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะฮะโดน iPad แกล้งอ่ะอ๋อขยายได้เว้ยโอเคอ่ะขยายได้นะฮะอ่ะสมมติครูขยายนะฮะแล้วเขียนได้ไหมเขียนไม่ได้อ้าวทำไมเขียนไม่ได้งงนะฮะ <laughs> ทุกทีเขียนได้อ่ะทำไมวันนี้เขียนไม่ได้อ้าวอะไรอ่ะตั้งแต่อัพ iOS มานี่ใช้ไม่เป็นเลยนะฮะอ่ะใจร้ายจริงๆเลยอ่ะสมมติเขียนไม่ได้ก็ได้นะฮะหนูเห็นไหมว่าไอ้เลไอ้เบอร์หนึ่งเนี่ยนะสามเหลี่ยมมันเนื้อที่ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งแสดงว่าสามเหลี่ยมมันมีเนื้อที่เป็นไงลูกเนื้อที่เต็มด้านเลยนะฮะแต่ในรูปคลี่เนี่ยสามเหลี่ยมมันมีพื้นที่แค่หนึ่งส่วนสี่เองหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่สูงสุดที่มันจะทำได้ก็คือพื้นที่มันควรจะเป็นแค่หนึ่งส่วนสองแต่ในช้อยข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองมันกลายเป็นหนึ่งด้านเลยนะเออฉะนั้นแปลว่าช้อยหนึ่งเป็นไงลูกผิดนะฮะพอช้อยหนึ่งผิดช้อยสี่ผิดหนูก็ต้องตอบข้ออะไรลูกข้อ C เออหนูต้องตอบข้อสี่นะฮะ ก็คือรูปที่สองกับรูปที่สามเออแล้วรูปที่สองกับรูปที่สามมันจริงไหมนะฮะแน่นอนอ่าเรามาดูนะฮะ อ่าภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นภาพโปร่งนะฉะนั้นช้อยสองเนี่ยที่เขาวาดรูปเนี่ยนะฮะเขาวาดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูเลยเออวาดเนี่ยไม่ได้เขาวาดเองนะฮะช้อยสองนะฮะ คร่าวๆอย่างนี้เนาะอ่าแล้วเขาบอกว่าไงนะ เขาบอกว่าอีด้านจุดแดงเออจุดแดงอยู่นี่นะฮะ จุดแดงอยู่นี่ จุดแดงคือด้านที่สามใช่ไหมจุดแดงด้านที่สามนะถ้าเราเห็นด้านสามแล้วเราต้องไม่เห็นด้านที่หนึ่ง โอเคไหม แล้วกล่องมันวางอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดจุดแดงอยู่อย่างนี้นะฮะ ด้านสองเราก็จะมองไม่เห็นถูกไหมเพราะด้านสองเป็นตูดกล่องอะ ใช่ไหมเราก็จะมองไม่เห็นด้านสองนะฮะ พอเรามองไม่เห็นด้านสอง เราจะต้องมองเห็นด้านตรงข้าม ของสองก็คือด้านหกถูกไหม ซึ่งหกคือด้านที่มันคือสามเหลี่ยมมาประกบกัน เออนะฮะคราวนี้เวลาสามเหลี่ยมประกบกันมันจะประกบกันยังไงนะฮะ ตรงบริเวณที่ connect กับด้านสาม ดูดูนะฮะตรงบริเวณที่ connect กับด้านสามนี่สามเหลี่ยมมันมีสีไหม สามเหลี่ยมมันต้องไม่มีสีถูกไหม เออโทษนะ ทันไหม สามเหลี่ยมมันไม่มีสีแปลว่า บริเวณเนี้ยนะเราจะต้องแบ่งออกเป็นสองอันฝั่งนี้จะต้องเป็นสามเหลี่ยมที่มีสีถูกไหม แต่ส่วนที่มันเชื่อมกับด้านที่สามมันจะเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่มีสีเพราะว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้นะคะ นึกออกไหม อันเนี้ยคือหก อันนี้อันนี้คือมานี้ ด้านนี้นะฮะ เออ นึกออกไหมนะฮะ เรายึดหลักตัวว่าไอ้หกตรงเนี้ยนะหกที่ครูลากเส้นสีเขียวมาเนี่ยนะฮะมันไม่มีสีฉะนั้นบนหัวของ บนด้านบนของกล่องนะด้านที่ติดกับด้านสีจุดแดงเนี่ยนะก็ต้องไม่มีสีด้วยเนี่ยฉะนั้นรูปถูกต้องไหมคะรูปถูกต้อง นะรูปถูกต้องนะฮะ อืม โอเค อ่ะ คราวนี้อีกรูปหนึ่งเอออีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นรูป สี่เหลี่ยมที่โล้นๆเลยอะ สี่เหลี่ยมแบบ ลูกบาศก์แบบไม่มี ไม่มีอะไรเลยอะนะฮะ มันถูกไหม ก็เราเห็นอยู่ว่ามันมีจุดเราเห็นอยู่ว่ามันเป็นลูกเราเห็นอยู่ว่ามันมีสามเหลี่ยมทึบๆทำไมรูปสามถึงถูกเพราะว่าอะไรเออเราครูครูอาจจะหมุนไม่เหมือนเขานะฮะ เออต้องหัดเขียนเหมือนเขาดีกว่าสวยดีนะฮะ เออทำไมมันถึงถูกนะฮะเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่า หนูลองดูนะฮะ ถ้าเราไม่เห็นจุดแดงก็แปลว่าเราต้องมองเห็นอะไรลูกมองเห็นด้านที่หนึ่งซึ่งจะเป็นด้านสีขาวถูกไหม เออสมมุติเราบอกว่าด้านที่หนึ่งเนี่ยคือด้านสีขาวอันนี้ก็หนึ่งนะฮะ เพราะเรามองไม่เห็นจุดแดงนี่เออช้อยมันไม่เห็นจุดแดงแปลว่าถ้าเราไม่เห็นจุดแดงเราต้องมองเห็นด้านตรงข้ามมันถูกไหมเนี่ยไม่เห็นจุดแดงต้องเห็นด้านที่หนึ่งถ้าเห็นด้านหนึ่งก็ไม่เห็นด้านจุดแดงนะฮะ อ่ะถ้าเราเห็นด้านหนึ่งเออ แล้วเราไม่เห็น สามเหลี่ยมทึบๆเออก็แปลว่าเรากำลังเห็นด้าน สองถูกไหม ก็คือด้านที่มีสัญลักษณ์ทึบๆมันอยู่ข้างล่างแทนมันกลายเป็นตูดด้านหกกลายเป็นตูดแล้วเราเอาสองขึ้นมาข้างบนแทน ใช่ไหม เออนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราเอาสองขึ้นมาข้างบนแทนมันก็เหลือสี่กับห้าถูกไหม เออเพราะตอนนี้เราเห็นด้านหนึ่งแล้วเราเห็นด้านสองแล้วก็เหลือแค่สี่กับห้าว่าเราจะเห็นด้านไหนซึ่งทั้งสี่และห้า เป็นไปได้ทั้งคู่นะเป็นไปได้ทั้งคู่เลย เพราะมันเป็นด้านที่ ขาวเหมือนกัน นะฉะนั้นสามเหลี่ยมนี้เอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้นะฮะลูกบาศก์เนี้ยสามารถมองได้เป็นสองแบบ ความจริงมันอาจจะมองได้อีกหลายแบบก็ได้แล้วแต่การหมุนนะฮะแต่ทั้งข้อสองและข้อสามจะเป็นช้อยที่ถูกต้อง ความจริงข้อนี้ครูบอกเทคนิคเลยนะคะ ไอ้ไอ้เมื่อกี้คืออาการอธิบายในการวิเคราะห์นะคะ เทคนิคการให้เหตุผล ข้อนี้การให้เหตุผลคืออยู่ที่ หนูจับทางได้ยังข้อนี้การให้เหตุผลมันไม่ได้วัดเรื่อง มันไม่ได้วัดเรื่องการหมุนหรือว่าไม่ได้วัดเรื่อง การคลี่ลูกบาศก์โดยตรงแต่เหตุผลที่เขาวัดคือเรื่องพื้นที่ของสามเหลี่ยมค่ะ จากโจทย์ พื้นที่ของสามเหลี่ยมมันมีอยู่แค่ สองชิ้นใช่ไหม พื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยมีอยู่แค่สองชิ้น แล้วสองชิ้นนี้รวมกันพื้นที่จะเป็นแค่เศษหนึ่งส่วนสองของด้านหรือว่าครึ่งด้านเอง ถ้าเด็กๆจับจุดตรงนี้ได้หนูตอบทันที เพราะหนูจะต้องตัดสี่และตัดหนึ่งทิ้ง สี่มีพื้นที่สามทึบเกินที่โจทย์ให้ และหนึ่งก็มีพื้นที่ทึบเกินที่โจทย์ให้ฉะนั้นหนูจะมองแค่นี้หนูจะตอบได้ภายในอะไรคะ สามสิบวินาทีอย่างมาก นะถ้าเกิดหนูมี logic ตรงนี้นะคะพื้นที่ที่เขาให้มาเฮ้ย เฮ้ยข้อหนึ่งมันเกินข้อสี่มันเกินหนูตอบได้เลยถูกไหม อาจจะภายในสิบห้าวิด้วยนะด้วยซ้ำนะคะแต่นั่นหมายถึงอะไรคะหมายถึงคนที่ฝึกมาแล้ว ใช่ไหมถ้าเกิดคนที่ไม่ฝึกมาเออเขาก็อาจจะพยายามทำเหมือนที่ครูทำข้างล่างเนี่ยนะฮะก็คือเออดูด้านตรงข้ามเออมาประกอบกันเป็นกล่องความจริงไม่จำเป็นเลยวัดไม่ต้องทำอะไรเลยข้อนี้ นะดูแค่พื้นที่ของสามเหลี่ยมทึบก็จบแล้ว หนูจะจบข้อนี้ได้ภายในแค่สิบห้าวินาทีแค่นั้นเอง นะฮะ อ่ะโอเคสำหรับข้อนี้จบนะฮะ เดี๋ยวตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะคลิปละข้อไปเลยดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้อต่อไปนะฮะ